สำหรับชาวลัคนาพิจิกนะครับในเดือนธันวาคมส่งท้ายปลายปีนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่คุณเองดูมีลูกฮึดดีนะมีศักยภาพดีทำอะไรได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินนะครับแต่จุดที่ต้องระวังมันก็ยังมีต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุด้วยแล้วก็ระวังเวลาทำอะไรในการงานเนี่ยมันง่ายที่จะมีเกณฑ์กับการเกิดการปะทะเกิดการขัดแย้งได้ง่ายนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกกันว่าในเดือนธันวาคม 2566 เนี่ยชาวลัคนาพิจิกจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยในทุกๆต้นคลิปนะครับว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมนะครับไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาพิจิกก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้เนี่ยถือว่าดาวประจำตัวของคุณดาวอังคารเนี่ยมีกำลังที่ดีทั้งเดือนนะครับช่วง1ถึง26เนี่ยอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรมีความเข้มแข็งดีนะครับพอวันที่27เนี่ยย้ายไปอยู่ในช่องนี้ซึ่งเป็นจุดที่เขามีกำลังเกือบจะพีคที่สุดเลยได้ตำแหน่งอุจจาวิราชแถมไปสลับบ้านกับดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีศักยภาพดีโดยรวมแล้วเนี่ยคุณจะมีศักยภาพกับการทำอะไรต่างๆได้ดีนะครับการที่มีดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมด้วยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่16เนี่ย ดาวอาทิตย์เป็นดาวเรื่องของการงานมาทับตัวมันก็จะมีงานให้คุณมาต้องจัดการนี่แหละนะครับแต่เวลาอาทิตย์กับอังคารอยู่ร่วมกันสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คือมันก็จะกระตุ้นนะครับให้คุณจะต้องเจอสภาวะของการแข่งขันสภาวะของการขัดแย้งหงุดหงิดกันได้ง่ายเวลาทำงานมันอาจจะกระตุ้นเรื่องของที่จะต้องแข่งขันต้องขัดแย้งกันอันนี้คุณก็ต้องควบคุมอารมณ์หน่อยนะครับประกอบกับ ลัคนาพิจิกเนี่ยมีดาวเกตกับดาวมฤตยูเล็งอยู่เกือบทั้งเดือนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกระตุ้นเรื่องของอารมณ์ในมุมต่างๆได้ง่ายนะครับอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือดาวอังคารเนี่ยนอกจากเป็นดาวตัวคุณเองยังเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริเวลาดาวอริมาทับตัวแล้วเจอกับดาวคู่ศัตรูเลข1กับเลข3เนี่ยอาทิตย์กับอังคารมันก็เป็นคู่อุบัติเหตุด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าช่วงที่เขาอยู่ร่วมกันเนี่ย1ถึง16เนี่ยครับก็เป็นช่วงที่ต้องระวังอุบัติเหตุการมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้นะครับอุบัติเหตุไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นอุบัติเหตุจากทางรถยนต์นะครับอะไรอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอุบัติเหตุในบางทีการทำอะไรนะครับมันอาจจะมีเกณฑ์กับการเดินปะทะเดินกระแทกอะไรที่มันเป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับคราวนี้พอวันที่ 7นะครับดาวพุธก็ถอยหลังมาอยู่ในช่องตัวคุณด้วยนะครับดาวพุธความหมายหนึ่งมาจากคำว่าลาภะที่แปลว่าความสำเร็จในมุมที่ดีก็คือมันก็อาจจะเพิ่มช่องทางหรือช่วยให้เกิดความสำเร็จอะไรได้มีโอกาสได้เพิ่มมากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับที่ใช้คำว่าอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าดาวพุธเองเนี่ยเขาเดินแบบ ถอยหลังและเดี๋ยวก็จะเดินช้าๆนะครับมันก็อาจจะไม่ได้สำเร็จอะไรแบบปรูดปราดทันใจมากนักแต่อย่างน้อยเวลาดาวความสำเร็จมาทับตัวมันก็เพิ่มโอกาสความสำเร็จเพิ่มขึ้นมานะครับดาวพุธความหมายหนึ่งมาจากคำว่ามรณะที่อาจจะเป็นเรื่องของความป่วยเรื่องของสุขภาพนะครับเวลาดาวมาทับตัวมันก็ต้องระวังเรื่องของการป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่อย่างที่บอกดาวมันก็จะเดินแบบ นิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบไม่ได้ป่วยอะไรรุนแรงแหละแต่มันก็อาจจะไม่ได้ปลอดโปร่งสักเท่าไหร่กับเรื่องของสุขภาพอีกจุดหนึ่งก็คือตั้งแต่วันที่1เลยนะครับที่ดาวศุกร์เนี่ยเขาย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรดาวศุกร์ทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศที่แปลว่านิ่งๆนะครับ พักอะไรเงี้ยเบื้องหลังก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าอิทธิพลที่มีกับคุณก็คือมันก็อาจจะส่งผลให้บางทีคุณก็มีความเป็นส่วนตัวสูงเหมือนกันนะในจังหวะนี้นะครับเพราะว่าด้วยความมั่นอกมั่นใจแต่ดาววินาศก็แข็งแรงด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็นส่วนตัวได้แบบสูงด้วยเช่นกันนะครับพอวันที่ 17นะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายไปดาวอาทิตย์ย้ายไปช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีที่ดาวตัวคุณเนี่ยไม่มีดาวคู่ศัตรูอยู่นะครับซึ่งเขาก็จะแบบไม่ได้เจอกันเนี่ยก็คือช่วง 17 ถึง 26เนี่ยแหละมันก็จะดูโปร่งดีเรื่องอุบัติเหตุอะไรต่างๆก็เบาใจได้ในจังหวะนั้นนะครับพอวันที่ 26เนี่ยดาวศุกร์ก็ย้ายและ 27 ดาวอังคารตัวคุณก็ย้ายไปนะครับการที่ดาวศุกร์ย้ายมาทับตัวคุณในมุมที่ดีก็คือดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวธาตุน้ำมาเจอกับดาวพุธที่มาอยู่ในช่องตัวคุณที่เป็นดาวธาตุน้ำด้วยกันนะครับเขาก็เลยเรียกว่ามันได้คู่ธาตุน้ำแถมมาเจอกันในราศีพิจิกนะครับราศีของคุณเนี่ยที่เป็นราศีธาตุน้ำด้วยมันก็เรียกว่าได้อาศีที่ธาตุในมุมที่ดีก็คือเวลาดาวศุกร์กับดาวพุธเจอกันเนี่ยเขาเรียกดาวคู่เสน่ห์นะครับดาวธาตุน้ำเพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลให้คุณก็ดูมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับดาวธาตุน้ำสัมพันธ์กับตัวมันจะช่วยคุณปรับเข้ากับเรื่องต่างๆได้ดีถึงแม้ดาวศุกร์จะมาจากคำว่าวินาศมันอาจจะมีเรื่องของความอึดอัดความไม่คุ้นเคยแรงต่างนะครับแต่มันก็จะทำให้คุณปรับกับเรื่องนั้นได้ดีนะครับจังหวะนี้เนี่ยอีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือมันเหมือนเป็นช่วงที่มันมีแนวโน้มที่คุณมีโอกาสกับการจะพบเจอกับเรื่องอะไรที่มันเป็นสิ่งเร้นลับสิ่งเหนือธรรมชาติสิ่งแปลกๆได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะ การที่มฤตยูกับเกตเล็งตัวคุณอยู่มันเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเหนือธรรมชาติที่มันพร้อมจะพบเจอสำหรับคุณได้ง่ายนะครับดาวพุธที่มาสัมพันธ์ความหมายหนึ่งมาจากคำว่ามรณะซึ่งบางทีเขาก็จะมักแปลไปอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่มันแบบมรณะมันคือความตายนะสิ่งหลังความตายอะไรแบบนี้นะครับที่สัมพันธ์ดาวศุกร์ความหมายหนึ่งมาจากคำว่าวินาศก็หมายถึงสิ่งเร้นลับสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้มองไม่เห็นก็มีเกณฑ์ที่จะมาสัมพันธ์ตัวและปกติคนลัคนาพิจิกเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำมันค่อนข้างสื่อได้ง่ายอยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีโอกาสกับการพบเห็นสิ่งเร้นลับอะไรต่างๆอันนี้ตามความหมายตามเกล็ดของดาวนะครับแต่ละคนก็อาจจะมีศักยภาพกับการสื่อการอะไรได้ต่างกันไปแต่ว่าถ้าจากดวงดาวเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันส่วนการที่ดาวอังคารย้ายไปอยู่จุดนี้นะครับดาวตัวคุณย้ายไปอยู่ในเรื่องการเงินคุณก็จะไปโฟกัสกับเรื่องของการเงินคุณยังมีศักยภาพดีมีความโดดเด่นดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชและอังคารไปอยู่บ้านพฤหัสในขณะที่พฤหัสอยู่บ้านอังคารมันก็ส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับศักยภาพของคุณนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาการแข่งขันของคุณเนี่ยก็ยังมีศักยภาพกับการทำได้ดีนะครับคุณเองก็จะจัดการกับปัญหาเรื่องของการเงินเรื่องของภาระหนี้สินอะไรต่างๆได้ดีซึ่งสามารถจัดการได้ดีทั้งกรณีที่แบบคุณเป็นลูกหนี้หรือคุณเป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทวงถามไม่ว่าจะเป็นการประนอมอะไรแบบนี้นะครับถือว่าคุณมีศักยภาพกับการจัดการด้านนั้นได้ดีนะครับแต่ดาวอังคารก็ยังไปเจอกับดาวอาทิตย์อีกนะครับคุณก็ยังต้องไปลุยไปไฟท์กับเรื่องของการงานที่มันมีโอกาสกับการที่จะมีเหตุของการปะทะอะไรนะครับก็ยังคงต้องระวังอยู่อีกเช่นกัน มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินชาวลัคนาพิจิกก็คือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้ดาวการเงินของคุณยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริอาจจะยังมีเกณฑ์กับการติดขัดอยู่บ้างนะครับดาวเดินถอยหลังอยู่นะตอนนี้นะครับก็มีเกณฑ์กับการเข้าอะไรต่างๆที่มันก็อาจจะดูล่าช้าอยู่ด้วยเช่นกันนะครับแต่ในมุมที่ดีดาวยังได้ตำแหน่งราชาโชคมันยังมีโอกาสยังได้รับโอกาสกับเรื่องของการเงินได้อยู่นะครับโดยเฉพาะถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านสินเชื่อทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านค่าเช่าดอกเบี้ยนะครับเรื่องของการตรวจสอบอะไรแบบนี้นะครับเส้นทางนั้นยังสร้างรายได้ได้ดีนะครับหรือแม้แต่ใครอยาก ขอสินเชื่อมันก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดได้ดีนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยดาวพฤหัสดาวการเงินเนี่ยนะครับเขาจะเดินถอยหลังและถอยหลังไปอยู่ในองศาไปอยู่ในฤกษ์ที่มันอาจจะดูอ่อนลงมาหน่อยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เรื่องของความล่าช้าการเข้าอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยมันก็จะดูล่าช้าหน่อยนะครับประกอบกับในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่25เลยเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยนะครับเขามาอยู่ในบ้านตัวเองเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศแล้วเล็งดาวการเงินเพราะฉะนั้นเวลาดาวเรื่องของวินาศมาสัมพันธ์กับเรื่องการเงินถ้าเป็นในมุมที่ดีมันอาจจะได้เงินอะไรที่มันแบบที่เราคิดว่ามันสูญไปแล้วมันหายไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์กับการได้มาแต่จุดที่ต้องระวังก็คือเวลาดาววินาศมาสัมพันธ์มันก็ส่งผลให้ ต้องระวังนะครับบางทีมันมีเรื่องของทรัพย์สินอะไรที่มันอาจจะสูญหายได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับประกอบกับในช่วง 1-7 การมีดาวพุธนะครับมาอยู่ในช่องการเงินดาวพุธความหมายหนึ่งมาจากคำว่าลาภะมันก็มีช่องทางกับการเข้ามาได้เหมือนกันแต่ดาวมันก็เดินนิ่งๆนะครับแล้วก็ถอยหลังเพราะฉะนั้นการเข้ามาก็ไม่ได้เข้ามาแบบถ้าคาดหวังว่าจะได้เงินที่มันเป็นแบบอะไรได้แบบฟุกๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับส่วนดาวพุธอีกความหมายหนึ่งมาจากคำว่ามรณะมันก็มีเรื่องของรายจ่ายที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับและบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของรายจ่ายของคนอื่นที่จะต้องมาสัมพันธ์กับเราให้เราไปช่วยแก้ปัญหานะครับก็มีแนวโน้มที่เป็นแบบนั้นด้วยเพราะดาวพุธเขาเป็นประนะครับเดี๋ยวพอวันที่ 7 ดาวพุธก็ถอยหลังมานะครับออกจากเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมันก็อาจจะดูลดลงนะครับพอวันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ในเรื่องของการเงินนะครับเวลาดาวการงานมาอยู่ในเรื่องของการเงินและดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับคือบ้านของมิตรมันก็ส่งผลให้ในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีงานเข้ามาแหละงานที่ได้มาก็ถือว่าเป็นงานที่ได้มูลค่ามีมูลค่าที่ดีนะครับสร้างรายได้ได้ดีนะครับ และเดี๋ยวพอวันที่ 26 ดาวศุกร์ย้าย 27 ดาวอังคารย้ายนะครับคราวนี้ดาวอังคารดาวตัวคุณก็มาอยู่ในเรื่องของการเงินนี่แหละคุณก็จะต้องมาจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินข้อดีก็คือดาวตัวคุณเนี่ยยังมีศักยภาพดีดาวยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับและดาวอังคารไปอยู่บ้านดาวพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านอังคารสลับบ้านกันเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือไอ้ดาวอังคารที่มันแข็งแรงเนี่ยนะครับและมันเป็นเจ้าของบ้านที่ดาวการเงินของคุณอยู่มันก็ยังส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับการเงินของคุณถึงแม้มันจะดูติดๆขัดๆนะแต่มันก็ยังมีโอกาสกับการแบบเหมือนแบบยังหาได้ยังไหวอยู่นะครับณตอนนี้พอดาวอังคารย้ายมาอยู่จุดนี้พอมันเป็นการสลับกันนะครับข้อดีก็คืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคำว่าอริมาอยู่ในเรื่องการเงินอะไรที่เกี่ยวกับการเงินไปอยู่ในคำว่าอรินะครับชัดเจนเลยใครที่อยู่ในสายพวกเรื่องของสินเชื่อนะครับหรือคุณคาดหวังกับการขอสินเชื่ออะไรแบบนี้คุณจะมีโอกาสจังหวะนี้นะครับมันจะมีโอกาสกับการทำได้ดีจัดการอะไรต่างๆได้ดีเลยหรือบางทีคุณต้องติดต่อต้องดิวอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกค่าเช่านะครับสัญญาเช่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นจังหวะที่สามารถทำได้ดีที่เกี่ยวกับด้านการเงินนะครับอย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นการทวงหนี้ไม่ว่าจะเป็นการประนอมหนี้นะครับคุณจะมีศักยภาพกับการจัดการเรื่องของภาระหนี้สินที่เกี่ยวกับด้านของการเงินได้ดีในช่วงนี้ แต่ก็อาจจะมีเหตุต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของ การจัดการปัญหาในเรื่องของการงานก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าพอดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้นะครับดาวการงานของคุณก็ต้องเจอกับดาวคู่ศัตรูที่มาจากคำว่าอรินอกจากตัวคุณเนี่ยนะครับมันก็อาจจะหมายความว่าบางทีก็อาจจะมีเหตุต้องใช้เงินกับการแก้ปัญหาในงานเพิ่มเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวอาทิตย์นะครับในเดือนนี้ช่วงวันที่1จนถึงวันที่16เนี่ยนะครับดาวการงานมาทับตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะมีงานที่คุณต้องจัดการต้องทำแน่ๆแหละนะครับเพียงแต่ว่าดาวการงานเนี่ยก็มาอยู่ร่วมกับดาวตัวคุณเองแต่บังเอิญเขาเป็นคู่ศัตรูกันมันเหมือนกับเวลาทำงานคุณก็อาจจะแบบดูจะแบบปะทะมีเหตุกับการต้องเจอการปะทะการขัดแย้งการแข่งขันในเรื่องของการทำงานนะครับซึ่งมันก็อาจจะเลี่ยงได้ยากหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าข้อดีคือดาวตัวคุณเนี่ยมีศักยภาพดีนะครับทำอะไรที่เกี่ยวกับการต้องแข่งขันต้อง แก้ไขอะไรต่างๆได้ดีอยู่แล้วนะครับและเดี๋ยวพอวันที่4และเดี๋ยวพอวันที่7นะครับดาวพุธก็ถอยหลังมาร่วมอยู่ด้วยนะครับดาวพุธมาเจอกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวการงานของคุณเนี่ยนะครับซึ่งคู่นี้เป็นคู่เอกสารดาวเนี่ยเดินถอยหลังมันอาจจะมีจังหวะกับการต้องมาจัดการอะไรที่เป็นเอกสารเก่าๆนะครับแก้ปัญหาเรื่องของเอกสารเก่าๆนะครับในช่วงนี้นะครับพอวันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายไปดาวการงานนะครับไม่ต้องเจอกับดาวคู่ศัตรูจังหวะนี้ถือว่างานก็จะดูโปร่งดีและดาวการงานไปอยู่ในเรื่องการเงินถือว่าถ้าได้งานอะไรในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นงานที่ได้มูลค่าดีนะครับสร้างผลกำไรทางการเงินได้ดีนะครับแต่เดี๋ยวพอ26ดาวศุกร์ย้าย27ดาวอังคารย้ายมันก็ทำให้ดาวการงานของคุณเนี่ยก็ต้องมาเจอกับดาวคู่ศัตรูแล้วนะครับและดาวคู่ศัตรูเนี่ยความหมายหนึ่งก็มาจากเรื่องของคำว่าอริหรือปัญหามันอาจจะมีเกณฑ์ที่เรื่องของการงานก็จะต้องมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับและไปเจอกันในเรื่องของการเงินมันอาจจะต้องใช้เงินไปกับการจัดการเรื่องของปัญหาในงานด้วยเช่นกันนะครับเวลาดาวการงานไปอยู่ในช่องกระดุมพระที่แปลว่าการเงินเนี่ยบางทีมันแปลว่าการสะสมก็ได้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้งานที่เข้ามาก็มีเกณฑ์กับการเหมือนกับมันจะคั่งค้างเยอะนะครับซึ่งเวลาที่ดาวอังคารมามันเหมือนกับบางทีไอ้นี่แหละไอ้ปัญหางานที่มันสะสมเนี่ยแหละมันก็อาจจะทำให้คุณดูหงุดหงิดกับเรื่องของการงานแล้วก็เกิดเรื่องของการปะทะอะไรต่างๆในงานได้ง่ายนะครับก็ยังคงต้องระวังอยู่นะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยนะครับดาวตัวเองเนี่ยเด่นนะครับแล้วก็ดาวศุกร์นะครับถึงแม้ดาวมันจะไม่ได้อยู่ในบ้านตัวเองแต่มันมาจากคำว่าวินาศและมาทับตัวมันก็เป็นจังหวะที่แบบเหมือนก็จะดูยังมีความเป็นส่วนตัว อะไรอยู่ด้วยนะครับการโดนดาวเกตกับดาวมฤตยูเล็งอยู่เนี่ยมันก็กระตุ้นเรื่องของอารมณ์ให้มันยิ่งดูเด่นขึ้นอีกคือถ้าเป็นคนทำงานประจำคุณอาจจะต้องไปจัดการงานที่ไปเกี่ยวกับด้านของการเงินหรือคุณอาจจะต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับด้านงบการเงินอะไรต่างๆเนี่ยที่มีความขัดกันในการทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการก็คืออย่างที่บอกครับบางทีมันอาจจะมีเรื่องของปัญหาอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องการงานซึ่งบางทีคุณอาจจะต้องใช้ตัวเม็ดเงินเนี่ยกับการแก้ปัญหาตรงจุดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ายังทำงานอยู่ในช่วงปลายปีนะครับก็อาจจะต้องเตรียมไว้ว่าบางทีมันอาจจะจัดแผนไว้ดีถ้าเกิดมันมีปัญหาในงานจะต้องโดนเรียกตัวโดนอะไรเงี้ยนะครับจะทำยังไงจะให้ใครแทนอะไรเงี้ยอาจจะต้องเผื่อไว้บ้าง มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์นะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีดาวเกตกับดาวมฤตยูอยู่ในช่องความรักของคุณมันก็ทำให้ค่อนข้างปั่นป่วนอยู่พอสมควรเลยในเรื่องของความรักประกอบกับเดือนนี้นะครับตั้งแต่วันที่1ตอนกลางคืนเลยเนี่ยนะครับดาวศุกร์ก็ย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรมีความแข็งแรงเพราะฉะนั้น คู่ของคุณเขาก็อาจจะดูมีความเป็นตัวตนของเขาแหละนะครับแต่มันก็จะมีความแปลกๆอยู่ในตัวด้วยนะครับและสำหรับคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาแปลกอาจจะรู้สึกถึงความอึดอัดนะครับมีมฤตยูกับเกตกระตุ้นเนี่ยบางทีคุณก็อาจจะรู้สึกแบบ อารมณ์มันมีความอึดอัดมันมีความกระอักกระอ่วนกับเรื่องของความรักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดกับเป็นเหตุของการปะทะขัดแย้งอะไรกับเรื่องความรักนะแค่บางทีมันมีความอึดอัดมันมีความแบบอย่างที่บอกครับมันเป็นความรู้สึกของการกระอักกระอ่วนอะไรประมาณแบบนี้นะครับและบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเหมาะกับการให้ความเป็นส่วนตัวกันนะเพราะดาวคนรักของคุณเขาก็ไปอยู่ในคำว่าวินาศเขาแข็งแรงดีเขาก็มีความเป็นตัวเองของเขาได้ดีส่วนตัวคุณเองก็มีความเป็นตัวเองได้ดีนะครับในจังหวะนี้พอวันที่7ดาวพุธย้ายนะครับวันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายแล้วก็เดี๋ยวพอวันที่26ดาวศุกร์ดาวความรักเนี่ยนะครับก็ย้ายมาทับตัวและ27ดาวอังคารก็ย้ายออกไปการที่ดาวความรักนะครับออกจากภพวินาศนะครับ ในมุมที่ดีไอ้เรื่องของความรู้สึกอึดอัด ต่อกันเนี่ยมันก็ลดลงนะครับแต่ความปั่นป่วนเนี่ยก็ยังเกิดอยู่นะเพราะดาวเกตกับดาวมฤตยูก็ยังเล็งตัวคุณและก็เล็งดาวความรักอยู่ด้วยนะครับก็ยังมีความแปลกๆยังมีอะไรที่มันแปลกๆแต่ว่าจังหวะนี้ดาวศุกร์เขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองคู่ของคุณก็อาจจะแบบไม่ได้มีความเป็นตัวเองมากนักนะครับและเขาเองก็จะมาใส่ใจกับตัวคุณนะครับมาดูแลมาใส่ใจหรือค่อนข้างโอนอ่อนคล้อยตามคุณได้ดีประกอบกับดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้ถึงแม้จะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเป็นประนะครับแต่การมาเจอกับดาวพุธและเป็นคู่ธาตุน้ำกันในราศีธาตุน้ำเนี่ยมันก็ยังไม่ได้อ่อนแบบอ่อนด้อยจนไม่มีศักยภาพอะไรแบบนั้นนะครับเขาก็ยัง มีศักยภาพพอสมควรนะครับและมันก็ส่งผลให้ในมุมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกกันถึงแม้จะดูยังมีความป่วนๆอยู่แต่มันก็ดูมีเสน่ห์ซึ่งกันและกันได้ดีขึ้นเพราะมันเป็นคู่เสน่ห์มาทับตัวของคุณนะครับ และเดี๋ยวพอ31ดาวเกตย้ายไปความปั่นป่วนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักมันก็ดูลดเบาลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับคนโสดนะครับในเดือนนี้เนี่ยการที่ดาวความรักของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเนี่ย ก็ยังอาจจะไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีนะเพราะว่าถึงแม้ดาวจะมีความแข็งแรงคุณอาจจะมีเกณฑ์กับการได้พบเจอคนที่มีศักยภาพดีนะครับบางทีอาจจะดูมีความแปลกนะครับมีความติดนะครับคืออาจจะติดจนถึงขั้นแปลกเลยเพราะว่าดาวไปอยู่ในคำว่าวินาศและมีดาวเกตกับมฤตยูอยู่ในช่องความรักเนี่ยอาจจะติดแบบถึงขั้นแปลกเลยนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียหายนะแต่ข้อเสียหายคือเวลาดาวเรื่องของคนที่มาสัมพันธ์ไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องของความลับนะครับหรือเขาอาจจะยังไม่ได้อยากเปิดเผยอะไรต่างๆหรือบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะมีอะไรที่มันดูแบบซ่อนเร้นสำหรับคุณนะครับก็อาจจะเป็นจุดที่แบบอาจจะยังไม่ได้ดูดีชัดเจนนะครับแต่ถ้าจะมีเกณฑ์กับการเจอไอ้เวลาที่จะเจอมันก็จะเจอแบบแปลกๆอ่ะเจอแบบเหตุการณ์ที่มันเจอกันได้ยังไงอะไรแบบนี้นะครับหรือไม่งั้นก็ถ้ามีเกณฑ์กับเป็น คนมีตำหนิมาอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะพบเจอนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่26ไปแล้วที่ดาวศุกร์ย้ายมาทับตัวนะครับมันกลายเป็นว่ามีเรื่องของดาวคู่เสน่ห์มาทับตัวคุณมันทำให้คุณดูมีเสน่ห์แหละเพียงแต่ว่าจังหวะนี้ไอ้คนที่มาพบเจอคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์เนี่ยดาวมันเป็นประนะครับมันก็ อาจจะต้องระมัดระวังนะครับว่าเขาอาจจะมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับและเวลาโดนมีมฤตยูกับเกตกระตุ้นเนี่ยบางทีมันอาจจะมีความแปลกนะก็คือเหมือนกับว่าเขาก็ชัดเจนหรือเราก็รู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้วแต่บางทีเขาก็อาจจะยังมาปฏิสัมพันธ์กับคุณอยู่นะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับกับการวางตัวให้ดีหน่อย มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยวันที่1จนถึงวันที่7เนี่ยดาวโชคลาภของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของการเงินนะครับจริงๆมันก็ส่งผลดีกับการที่มีโอกาสกับการจะได้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามานะแต่ดาวเนี่ยเขาเดินนิ่งๆเพราะฉะนั้นการที่จะได้เข้ามาที่แบบคิดว่าจะได้อะไรแบบที่มันเหมือนเป็นลาภลอยอะไรแบบนี้นะครับเงินที่มันเป็นลาภลอยเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้ได้มาแบบฟลุกๆหรือง่ายๆแบบนั้นนะครับประกอบกับดาวพุธเนี่ยไปอยู่จุดนี้เขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประบางทีมันอาจจะเป็นการที่แบบคุณอาจจะต้องไปทำอะไรให้ใครเขาสำเร็จบรรลุเป้าหมายนะครับแล้วเวลาเขาสำเร็จลุล่วงเนี่ยนะครับคุณก็จะได้พลอยได้ผลประโยชน์ได้เงินจากการที่ลุล่วงของเขาเพราะเวลาที่ดาวมันเป็นประมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอวันที่7ดาว โชคลาภถอยมาทับตัวเพราะฉะนั้นมันก็เพิ่มโอกาสในมุมที่ดีก็คือเพิ่มโอกาสให้เราทำอะไรได้สำเร็จได้เพิ่มมากขึ้นโอกาสของความสำเร็จก็ดีขึ้นเพียงแต่ว่าดาวพุธเขาก็ยังเดินแบบถอยหลังแล้วก็หยุดนิ่งและเดี๋ยวจะกลับมาเดินไปข้างหน้าก็คือช่วงปลายเดือนนะครับประมาณ30อะนะครับเพราะฉะนั้นการสำเร็จมันก็อาจจะแบบไม่ได้สำเร็จรวดเร็วดังใจมากนักนะครับแต่มันก็เพิ่มโอกาสความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้ดาวมาเจอกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวการงานก็เพิ่มจังหวะที่เขาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับก่อนวันที่17เนี่ยนะครับก็มีโอกาสกับเรื่องของการงานที่มันสำเร็จลุล่วงได้ถึงอย่างที่บอกครับถึงแม้จะไม่ได้แบบรวดเร็วแต่ก็เพิ่มโอกาสที่มันให้สำเร็จได้หรือเพิ่มโอกาสกับการได้มาของงานได้ด้วยเช่นกัน พอวันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายไปนะครับ และพอวันที่26ดาวศุกร์ย้าย27ดาวอังคารย้ายนะครับพอยก็คือการย้ายมาของดาวศุกร์ในวันที่26ไปแล้วเนี่ยดาวศุกร์มามีส่วนทำให้ดาวพุธดาวโชคลาภของคุณเนี่ยมีความสมบูรณ์ได้ดีขึ้นเพราะเขาเป็นคู่ธาตุน้ำกันมาได้อาศีติธาตุนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมันทำให้โอกาสเรื่องของความสำเร็จก็เกิดได้ดีขึ้นและเดี๋ยวพอช่วงปลายเดือน30ดาวพุธก็จะเริ่มเดินไปในมุมปกติมันทำให้อะไรต่างๆที่มันควรจะได้เข้ามาหรือที่มันจะสำเร็จลุล่วงมันก็จะเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนะครับดาวศุกร์มาจากคำว่าวินาศบางทีบางเรื่องที่คิดว่าจะไม่ได้มันก็มีโอกาสกับการได้มาเหมือนกันนะครับดาวศุกร์มาจากคำว่าปัตตนิที่แปลว่าคู่หุ้นส่วนการที่เขามามีส่วนร่วมอะไรกับคุณเนี่ยดาวมาทับตัวคุณเนี่ยนะครับมันช่วยเสริมโอกาสกับเรื่องของความสำเร็จหรือนำพาเรื่องของความสำเร็จให้เกิดกับคุณได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับประกอบกับอีกจุดหนึ่งก็คือการที่มีทั้งดาวมฤตยูและดาวเกตนะครับมาเล็งกับดาวโชคลาภของคุณด้วยเนี่ยบางทีการสำเร็จอะไรมันก็อย่างที่บอกครับว่าบางทีบางเรื่องที่คิดว่าไม่น่าจะสำเร็จได้ก็อาจจะมีเกณฑ์กับการสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยเช่นกันแบบแปลกๆประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับจุดที่ดีก็คือในช่วงตั้งแต่วันที่7ที่ดาวพุธย้ายมาอยู่จุดนี้นะครับดาวโชคลาภมาทับตัวมันเพิ่มโอกาสกับการมีโชคลาภของคุณได้ดีเพราะว่าช่วง 1-7 ที่ดาวโชคลาภอยู่ตรงนี้อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวเป็นประนะครับถ้าเกิดคุณจะเสี่ยงเนี่ยบางทีคุณก็อาจจะอาศัยตามคนอื่นเข้าไปเพราะดาวโชคลาภเป็นประก็คือโชคลาภที่เกี่ยวกับคนอื่นประมาณแบบนั้นแต่พอวันที่7ไปแล้วดาวโชคลาภมาทับตัวมันก็เพิ่มโอกาสกับการมีโชคลาภของคุณได้ดีนะครับและยิ่งเดี๋ยวถ้าพอวันที่26ไปแล้วที่ดาวศุกร์ย้ายมาเนี่ยมันยิ่งเพิ่มโอกาสให้มันมีโอกาสกับการมีโชคลาภส่งท้ายปลายปีได้ดีนะครับดาวโชคลาภมาทับตัวนะครับถ้า แบบไม่รู้จะนึกอะไรนะครับก็คือเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยแหละแต่องค์ประกอบที่ส่งผลดีก็คือดาวเรื่องของเพศตรงข้ามส่งผลดีเพราะฉะนั้นการเสี่ยงกับเรื่องของเพศตรงข้ามก็อาจจะเพิ่มโอกาสที่จะมีโชคลาภได้ดีนะครับแต่โดยหลักๆเนี่ยตั้งแต่ดาวพุธย้ายมาอยู่จุดนี้นะครับการโดนดาวเกตและดาวมฤตยูเล็งเนี่ยนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งเร้นลับนะครับสิ่งเหนือธรรมชาติเหตุการณ์แปลกๆเนี่ยมันเป็นจุดที่มีผลกระตุ้นกับการมีโชคลาภในมุมที่มันแปลกๆสำหรับคุณนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะสังเกตจากจุดนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับแล้วก็อาจจะไปเสี่ยงกับเพศตรงข้ามก็จะเพิ่มองค์ประกอบที่จะทำให้มีโชคลาภส่งท้ายปลายปีสำหรับคุณนะครับ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาพิจิกนะครับในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ยังไงก็ขอให้เป็นเดือนส่งท้ายปลายปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาพิจิกทุกท่านนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ